ธนังสาชะพยายะธนังแปลว่าการเงินเงินสดความสำเร็จสาชะแปลว่าเพื่อนฝูงคนสนิทให้เกียรติกันเหมือนเพื่อนฝูงที่สนิทกันพยายะแปลว่าอุปสรรคและปัญหาเมื่อเป็นเลขตัวเดียวกันพยายะธนังสาชะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสาชะเพื่อนฝูงคนสนิทจะนำความเดือดร้อนมาให้เกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องระวังให้ดีมีเหตุต้องเสียหายเกิดขึ้นธนังเป็นพยายะการเงินมีปัญหาเป็นพยะเกิดความบั่นทอนต้องทำกันหนักทำกันเหนื่อยกว่าจะได้มาสาชะเป็นเพื่อนฝูงที่ไม่ส่งเสริมกันเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นจะทำหุ้นส่วนอะไรกับเพื่อนต้องระวังให้ดีเป็นระบบจัดระเบียบให้ได้อย่าทำอะไรละหลวมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเซ็นสัญญาอะไรก็ตามต้องมีความระมัดระวังมีความรอบคอบให้มากๆมิฉะนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นได้เพราะสาชะเป็นตัวบุคคลที่นำความเดือดร้อนเป็นพยายะให้การเงินมีปัญหาเพราะธนังยิ่งปีจรใดดาวอยู่ธนังสาชะพยายะปีนั้นๆจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคนสนิทที่คิดว่าเป็นเพื่อนฝูงเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันจะนำความเดือดร้อนมาให้จนคุณเองต้องมีปัญหา